สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ ปักษ์แรกเดือนสิงหาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เราเริ่มกันเลยเนาะ เอาเซตนี้นะคะ ถึง เอ้ย <laughs> เอาเซตนี้ เอาเซตนี้ <laughs> การงาน การงานเป็นอย่างไรชาวราศีพฤษภ ปักษ์แรกเดือนพฤศสิงหา โอ้โห เกือบละเกือบ ชาวราศีพฤษภนะคะ สิงหาคมปักษ์แรก การงานเป็นอย่างไร โอ้โห พระศิวะมาเลย มหาอุดนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง ไพ่ โอ้ย ท้าวเวสสุวรรณ ว้าวว้าวว้าว energy ดีมาก ไพ่สุดท้ายขงเบ้ง โอ้โห ชาวราศีพฤษภ เดือนสิงหาคมนี่ โชคเปิดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงปักษ์แรกเดือนสิงหาคม ขอให้คุณวางแผนในหน้าที่การงานให้ดี ความฉลาด การสอบแข่งขันนะคะ การวางแผน แล้วจะประสบความสำเร็จที่ดีมาก ตำแหน่งใหญ่ เงินก้อนใหญ่ โอกาสที่ดีกำลังจะเข้ามานะคะ แต่คุณจะต้อง balance อารมณ์ balance ชีวิตของคุณด้วย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันขึ้น มันมาแล้วแบบโหเปี้ยงป้าง ดีมาก แต่บางครั้งมันก็ซบเซาลงต่ำได้ ในจังหวะที่ธุรกิจหรือหน้าที่การงานอยู่คุณของคุณมันซบเซา ก็คิดทบทวนแล้วก็วางแผนดีๆ แล้วก็อย่าว้าวุ่นใจ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีก เพราะว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นสุดลงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆในหน้าที่ธุรกิจนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่ดีมากนะคะ ไพ่สวยจังเลยอ่ะ งานออนไลน์ งานราชการโดดเด่นมาก การสอบ การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งของคุณหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่เนี่ย จะได้มานะคะ แต่คุณต้องมีสตินะคะ เพราะว่าใต้สำรับเนี่ยพระอสุรินราหู มันมาพร้อมความกดดัน มาพร้อมแบบ energy แบบแปลกๆอ่ะ การเล่นใต้โต๊ะ หรือว่าการเล่นเส้นเล่นสาย การวางตัวไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดีหรือไม่ดีสำหรับคุณเป็นได้นะคะ ถ้าเขาวางตัวไว้แล้วแล้วเป็นคุณนี่ดีมาก แต่ถ้าเขาวางตัวไว้แล้วมันไม่ใช่คุณเนี่ย อาจจะต้องว้าวุ่นสักหน่อย แต่ก็ขอให้เป็นคุณละกัน เพราะว่าขงเบ้งกับท้าวเวสสุวรรณไพ่ดีมากนะคะ บางทีเราอยากได้ตำแหน่งหรือหน้าที่การงานการเล่นเส้นเล่นสายหรือว่าใต้โต๊ะเนี่ยจะช่วยคุณได้ อาจจะต้องเข้าหาทางผู้ใหญ่แล้วมีการพูดคุยหรือวางแผนนะคะขงเบ้งสายบุญนะคะ ให้ใช้สายบุญอย่าบู๊นะคะอ่ะ เกณฑ์สวยมาก ถ้าเดินทางจะดีมากนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดินทางแล้วจะดีนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน แล้วเรื่องเงินเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภ เรื่องเงินเป็นอย่างไร อุ้ยเรื่องเงินได้ข่าวดีมากนะคะ การเฉลิมฉลองเรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เป็นไพ่ของ สัจธรรมนะคะ ความตื่นรู้ความเข้าใจประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณใช้เงินเป็น ประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณจัดสรรการเงินได้ หรือว่ารู้ว่าต้องทำยังไงให้ผ่านให้ได้ หรือว่าให้ได้เงินก้อนนั้นมา เพราะฉะนั้นก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นงานขาวงานดำที่จะทำให้คุณได้โชคก็เป็นไปได้ ถ้าคุณไปงานบุญใดหรือว่างานดำใดนะคะ ก็ซื้อติดไว้นะ <laughs> สุดท้ายนะคะ บ้านให้โชคนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นด้วย ถ้าคุณทำธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาหรือว่าเรื่องการเงินเนี่ย คุณจะได้ข่าวดีมีคนช่วยเหลือให้มันผ่านฉลุยนะคะ ใต้สำรับพระนางสุพรรณมัจฉา มีเกณฑ์การเดินทางการท่องเที่ยว ที่จะสะดวกสบายและไปในทิศทางที่ดีนะคะ อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าพลังงานของคุณมันมีความมั่นคง แล้วก็ได้รับข่าวดีเรื่องเงิน หรือว่าทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ เหมือนวงจรชีวิตเราเปลี่ยนไปเราเปิดอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ อยากให้ดวงเปิดลาภเปิดโชคเปิด กรวดน้ำลงดิน เปิดทิศเปิดทางกับพระแม่ธรณี หรือว่าหมั่นสวดมนต์นะคะ ชาวราศีพฤษภ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนโลกอ่ะ เปลี่ยนแปลง <laughs> เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ทีนี้เรามาดูความรักบ้าง ชาวราศีพฤษภความรักเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรัก พระเสาร์นะคะ โอ้โห ถ้าโสดก็โสดอยู่นะ ไก่ทองปรับชลวันถ้าโสดขอให้โสดอยู่ โอ้โห ไพ่พญาสุครีบนะคะ คนโสด ถ้าโสดอยู่ <laughs> โสดต่อไปอยู่ ชาสีดานะคะ ความโสด โอ้โห รู้สึกว่า energy โสดสุดๆอะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็จะแนะนำด้วยว่าให้โสดไปก่อน ถ้าเกิดมีใครเข้ามาในช่วงนี้จะรู้สึกว่าวุ่นใจทะเลาะวิวาทการแย่งชิง บุคคลที่3มือที่3 ว้าวุ่นใจเลยนะคะ ให้โสดไปก่อนนะ ให้รอคนที่ใช่ คนที่ใช่อ่ะมีแหละ เพราะว่านางสีดาจริงๆมีคู่นะ แต่มาช้า แล้วก็รอคนที่ใช่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท นิ่งสยบความเคลื่อนไหว แล้วก็อย่าตึงจนเกินไป ในภาวะในบ้านหรือความสัมพันธ์ อย่าเครียดจนเกินไป อย่ากดดันซึ่งกันและกันจนเกินไป และอย่าทะเลาะในเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่าจุกจิกจนเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า แล้วไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภนะคะ ปักแรกเดือนสิงหาคม ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภนะคะ ใบแรก โอ้โห เป็นไพ่พระแม่อุมาเลย เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสี่ยงกล้าเสีย ช่วงนี้ไม่ว่าอะไรนะคะ คุณจะเอาอยู่ในทุกเรื่อง เป็นผู้นำ บารมีความแข็งแกร่ง ก็ขอให้คุณแข็งแกร่งนะคะ พระแม่อุมาแข็งแกร่งชนะทุกสิ่ง ไพ่ใบที่2นางสีดานะคะ มีความ นิ่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ช่วงนี้ก็อย่าทำอะไรที่เสี่ยงจนเกินไปนะคะ นิ่งๆเข้าไว้ ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ของการเลือก อาจจะมีอะไรที่คุณต้องตัดสินใจในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แต่อย่างไรแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าเลือกเส้นทางไหน ไม่ว่าเลือกอะไรนะคะ จะดี จะเอาอยู่ แล้วก็ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่เกี่ยวกับทนายความ คดีความ การขึ้นลงขึ้นศาลก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอะ เหมือนรู้สึกว่าเอาชนะได้อะ ขออีกใบแล้วกันนะคะ การตัดสินใจการเลือกของคุณ ที่กำลังจะต้องเลือกนี้มันไปในทิศทางไหน โอ้โห ไพ่ราหูเลยเลือกไม่ค่อยได้นะ มันเป็นแบบเหมือนแบบ ไพ่ราหูขึ้นสุดลงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไตร่ตรองคิดให้รอบคอบแล้วกันกับสิ่งที่คุณเลือกนะคะ ไพ่ราหูคือความลุ่มหลงมัวเมา เลือกในสิ่งที่ดีแล้วกัน อย่าเลือกในสิ่งที่ผิด ในผิดในที่นี้คือไม่ว่าจะผิด ระเบียบ กฎหมายหรือว่า ผิด ในทางศีลธรรม เพราะฉะนั้นห้ามนะคะ เพราะว่ามันจะถึงตัวคุณเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องถูกกฎหมาย ทำอะไรก็ต้องถูกศีลธรรม แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ใต้สำรับนางกวักเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเสี่ยงโชคนี่ใต้ดินมีสิทธินะ อันนี้ใต้ดินได้ ไม่ต้องรัฐบาล <laughs> นอกนั้นต้องรัฐบาลนะ ถูกกฎหมายและถูกศีลธรรม แต่ถ้าเสี่ยงโชคเนี่ยใต้ดินได้ นะคะหวยออนไลน์ หวยต่างชาติได้นะคะ สาธุนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ